แกะกล่องรีวิว Mi Curve สามสิบสี่ นิ้ว ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ hz ไปดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง แล้วมาดูวิธีการประกอบและติดตั้งก่อนการใช้งานบนคอมพิวเตอร์ของเรากันครับ ไปดูกันเลยครับ เขามีกล่องข้างๆให้ด้วยนะครับเนี่ยครับกล่องเล็กๆยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวมาแกะดูกันครับ เนี่ยครับ ในขณะที่เราแกะจอออกมาจากเครื่องนะครับยังไงอย่าลืมถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับคือให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ในขณะที่เราแกะกล่องเลยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานถ้าเกิดว่าเราแกะออกมาแล้วมีอุปกรณ์ภายในเนี่ยมันแตกหักอะไรเงี้ยเราสามารถเคลมกับทางร้านเขาได้นะครับซึ่งร้านที่หนึ่งซื้อมาเนี่ยดูคอมเมนต์ดูรีวิวต่างๆแล้วเนี่ยมั่นใจและเชื่อใจได้ครับหนึ่งเลยตัดสินใจซื้อมานะครับอันนี้ก็เลย เอามาทำเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับว่าแกะยังไงเป็นยังไงไปดูกันต่อครับ อย่าลืมดู แถบกาวด้วยนะครับว่าเป็นของมี่ด้วยหรือเปล่านะครับตรงเนี้ยเราจะได้รู้ว่ามาจากโรงงานจริงๆนะครับ อันนี้ก็เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวหนึ่งจะไปดูตรงกล่องย่อยนั้นก่อนครับว่าเขาให้อะไรเรามานะครับเผื่อมันเป็นอะไรอะไรที่เราต้องใช้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ โอ้ มีปลั๊กครับนะฮะ เพราะว่าปลั๊กมันจะเป็นหัวแบบของจีนนะครับเนี่ยฮะ รู้สึกทางร้านเขาแถมมาให้นะครับ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้เราด้วยครับ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นทางร้านเขาแถมมาให้เราต่างหากนะครับคือเราซื้อจอมาปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับถ้าซื้อร้านเดียวกับที่หนึ่งซื้อนะครับเขาจะแถมให้แบบนี้นะครับอันนี้สิ่งที่เราได้แถมมาให้ครับเราทราบแล้วครับว่ากล่องที่เขาใส่แนบมาคืออะไรนะครับหลังจากที่เราเปิดกล่องฝาบนแล้วนะครับ เราก็แหวกแบบนี้นะครับแบบนี้ก่อนเลยนะครับ แล้ววางลงไปอย่างนี้ แบบนี้นะครับ ให้เราพับตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็จับตั้งขึ้นนะครับอย่างนี้ ยกกล่องขึ้นมานะครับอย่างนี้ มันจะมีโฟมอยู่นะครับ กล่องไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ ให้เรา เอาด้านนี้นะครับ ให้เราวางแบบนี้นะครับ ก็คือให้มีพวกขาตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เขาให้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ ให้เราออกมา เราก็เช็คก่อนเลยครับว่ามีของตาม แบบเดียวกับของหนึ่งมาหรือเปล่านะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ อันนี้ขาตั้งเขานะครับ ตัวเหล็กอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีกรอบพลาสติก แบบนี้นะครับ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเสานะครับ ที่เราเอาไปติดกับจอนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถุงต่อมานะครับ จะเป็นคู่มือ กับสาย แล้วก็น็อตนะครับน็อตตัวนี้ครับ มันจะเป็นน็อตที่ยึดกับตัวฐานนี้กับตัวแท่นนี้นะครับ ให้เข้าด้วยกันนะครับ ระวังอย่าหายนะครับ เพราะเขามีมาให้เราตัวเดียว แล้วก็สาย Display Port แล้วก็น็อตอีกสี่ตัว ตามนี้ เดี๋ยวมาดูคู่มือนะครับ คู่มือก็จะมีภาษาจีน นะครับ แล้ว มีภาษาอังกฤษด้านหลังนะครับ นะครับ มีภาษาอังกฤษอยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็มีน็อตอีกนะครับ น็อตจะมีหมดสามถุงตามนี้ หลังจากนี้แล้วเราก็เปิดกล่องตัวนี้ออกมาครับ ลักษณะของจอนะครับ เขาจะคว่ำหน้าลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวด้านหลังของจอนะครับ แบบนี้ ซึ่ง ห้ามนำเอาจอออกมาก่อนนะครับ จนกว่าจะประกอบขาตั้งให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อน วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ ให้เรานำเอาตัว ตัวแท่นนะครับ มาใส่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็เอาน็อตที่มันมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ในถุงนะครับ มีน็อตตัวเดียวเนี่ย เอามาใส่ หมุนเข้าไปเลยนะครับ อ่าหมุนให้แน่นนะครับ แน่นเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็กดห่วงที่เขาให้เราหมุนเนี่ยครับ ลงไปแบบนี้ ครับ อันนี้ มาถึงขั้นตอนการใส่นะครับ เราก็จะเอาตัวเนี้ยครับ จิกลงไปก่อนนะครับ ส่วนบนของจอจะอยู่ตรงนี้ ให้เราสังเกตตรงนี้ครับ ด้านล่างของจอนะครับ จะมีรูตรงนี้ รูตรงนี้หมายถึงรูสายไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ มันจะเป็นตัวแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็ก เวลาใส่นะครับ เราก็เอาปลายตัวนี้ครับ จิกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป ทีนี้มาถึงขั้นตอนการใส่ เอาปลายตัวนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะมีลิ้นอยู่นะครับ จิกเข้าไปข้างในนี้นะครับ รูสองรูนี้นะครับ สองรูนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ โดยที่ด้านล่างนะครับ เรายังไม่ได้กดลงไปนะครับ ให้ใส่เข้าล็อกรูก่อนนะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดลงไปอย่างนี้ มันจะดังกึ๊กนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาออกนะครับ เราไม่อยากเอาใช้แท่นตัวนี้ เราอยากจะไปติดฝาผนังนะครับ หรือเปลี่ยนขาตั้งใหม่นะครับ วิธีการเอาออกเราก็มากดตรงนี้ครับ มันจะมีเดือยอยู่นะครับ กดไปที่เดือยตรงนี้ แล้วก็ออกอย่างนี้นะครับ เวลาใส่ก็เหมือนเดิมครับ ก็จิกตรงปลายลงไปอย่างนี้นะครับ ให้เข้ารูตรงนี้สองตัวนี้นะครับ แบบนี้เรากดลงไปนะครับ แล้วทีนี้ก็คงสงสัยกันนะครับว่าน็อตที่เขาให้มาเนี่ยเขาไว้ทำอะไรนะครับ น็อตสองตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับเวลาที่เรายึดตัวแป้นฐานหรือว่าเปลี่ยนขาใหม่นะครับ ถ้าเราไปซื้อฐานมานะครับ เขาก็จะใช้น็อตตัวนี้ขันที่รูตัวนี้ครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้ตัวเสริมนะครับ ขันเข้าไปเพื่อให้มันเป็นน็อตตัวเมียนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือให้เอาเก็บเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราจะใช้อุปกรณ์เขาทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ พอเราใส่แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้เราก็ยกขึ้นมาตรงๆนี้เลยครับ ยกขึ้นมาตรงๆนี้นะครับ เพื่อเอาขาตั้งวางแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็เอาโฟมข้างหน้านี้ออกครับ นะครับ ออกแบบนี้ แล้วเราก็เอาถุงซองเขานะครับ จะต้องออกที่หลังนะครับ จะได้ไม่เป็นรอยครับ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ เนี่ยครับ มาด้านหลังของจอคอมมี่นะครับ ให้เราไปที่ตัวด้านล่างนะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ เรานิ้วนะครับ ออกมา ออกมาอย่างนี้นะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าปลายนะครับ เขาจะมีเดือยอยู่นะครับ แบบนี้ แล้วตัวด้านล่างจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ไม่ได้มีน็อตอะไรยึดเลยนะครับ เป็นแม่เหล็กดูดเอาไว้ เวลาเราใส่เราก็จิกปลายนะครับ แล้วก็ปล่อยลงไปตรงๆ แบบนี้นะครับ นะฮะ เราเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวเสาจะมีเดือยตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ออกมาแบบนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กดูดเหมือนกันครับ แกะออกมาอย่างนี้นะครับ ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ เขาก็จะมีเมนวลการใช้งานคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่การใส่ขาตั้งอะไรต่างๆนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ นะครับ กันว่าอนาคตเกิดคู่มือที่เขาให้มาเนี่ยหายไปนะครับ แล้วเราจำไม่ได้ว่าเราจะถอดแท่นนี้ไง เราก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำสายนะครับ มาเสียบสอดออกไปนะครับ มันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เราสอดไปที่รู แล้วก็เอาไปเสียบที่ DisplayPort เนี่ยครับ ให้เราเสียบเข้าไป แล้วกด มันจะดังกึ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาตัวสายไฟนะครับ ปลั๊กไฟเนี่ยครับ หันทางด้านตัวเมียนะครับ สอดเข้าไป สอดเข้าไปนะครับ แบบนี้ แล้วเราไปเสียบที่ตำแหน่ง เอ ซี จะอยู่ทางด้านขวามือ แล้วจะเขียนว่า เอ ซี นะครับ เนี่ยครับ เอ ซี ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ให้สุดนะครับ แบบนี้ พอเราใส่สายเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่ฝาครอบ ตำแหน่งที่เขาปิดพอร์ตไว้นะครับ โดยที่สายต่างๆเหล่านี้ครับ พยายามรวบให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่ามันจะมีรูตรงกลาง เพื่อเว้นสายไฟนะครับ เวลาใส่นะครับ เอาตัวปลายนี้ครับ จิกเข้าไปนะครับ ให้เดือยทั้งสามเดือยนะครับ เข้าในล็อกให้หมดก่อนนะครับ แบบนี้เข้าเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จัดสายไฟให้มันอยู่ใน ในร่องตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องขันน็อตอะไรเลยนะครับ เป็นแม่เหล็กดูดเข้าไป แล้วทีนี้ก็มาดูในส่วนของการปิดฝาหลังของตัวเสา นี่ครับ ให้ตำแหน่งรูนะครับ อยู่ด้านล่าง เอารูเนี่ยมาสอดที่สายไฟไว้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ด้านล่างก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ปล่อยลงไปนะครับ เป็นแม่เหล็กดูดเหมือนกันครับ แบบนี้นะฮะ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ปลั๊กไฟที่เสียบไฟบ้านเรานะครับ กับ DisplayPort อันนี้เราก็ไปเสียบที่ด้านหลังของคอมพิวเตอร์เราครับ หนึ่งก็จะเอาสาย DisplayPort นะครับ มาเสียบ เสียบในตำแหน่งที่มีการ์ดจออยู่นะครับ วิธีดูนะครับ เราก็ดูรอยบากเนี่ยครับ ถ้ามีรอยบากแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงตำแหน่งกับรอยบากนะครับ นะฮะ DisplayPort แบบนี้นะครับ แล้วก็นำเอาสายไฟมาเสียบ หลังจากที่เราต่อสายทั้งหมดครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดการใช้งานกันครับ ไปเปิดคอมแล้วก่อน จอมี่ยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดจอนะครับ ให้เราไปด้านหลังครับ ไปด้านหลังนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ของจอนะครับ เนี่ยครับ ด้านขวามือ จะมีปุ่มให้เรากดเปิดครับ นะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับคอมเราก็จะดัง ตึงตึง นะครับ เขาก็จะเปิดขึ้นมาเป็น Windows ให้เราแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ พอเสียบไปปุ๊บนะครับ เขาเป็นลักษณะของ Plug and Play นะครับ Plug and Play ในที่นี้หมายถึงเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับติดปัญหาหรือสงสัยตรงไหนนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับซื้อมาใช้งานเองประกอบตามนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วอุปกรณ์ก็มีตามนี้สนใจอยากจะซื้อจอแบบนี้หนึ่งซื้อจากร้านไหนแล้วมีของแถมดีๆแบบนี้ให้ด้วยหนึ่งใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างของใต้คลิปนี้ไว้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ